เอาแล้วนะหนึ่งสองสามสวัสดีครับ พบกับครูโม Mo Math Matters อันนี้เป็นเอ่อเรื่องเล่าก่อนนอนนะครับ หลังจากที่เอ่อเรา quarantine กันมาสักพักหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยเอ่อเราก็ได้ตั้งกระทู้ไปในในใน Instagram นะครับ แบบเหมือนว่างๆ แล้วก็คุยกับเพื่อนว่าเออจะทำคลิปอะไรดีไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะ แล้วก็เพื่อนก็เลยบอกว่าเออทำไมถึงไม่เล่าแบบ ไม่เล่าประสบการณ์หรือพูดถึงแบบเรื่องการศึกษาที่เคยไปมาที่นิวซีแลนด์ ซึ่งเราก็ไปมาสองปีกว่าแล้วมันก็นานมากแล้ว ทีนี้ก็เลยแบบเออลองถามแบบ ใน Instagram ไปใน Story แบบมีใครอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์บ้างไหมเนี่ยครับ ก็ปรากฏว่าก็มีหลายคนที่ให้การตอบรับ แล้วก็อยากจะรู้เกี่ยวกับเอ่อเรื่องการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์ แล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆ ซึ่งเอ่อ เดี๋ยวจะเล่าเท่าที่พอจำได้นะครับ เพราะมันก็ถือว่าเป็นอดีตที่ห่างไปสักพักหนึ่งแล้ว คร่าวๆเท่าที่พอจำได้เป็นการเออเล่าชิวๆเพราะว่า อยากจะทำคลิปด้วยแบบเออไม่ไม่ได้ทำนานแล้วมันว่างนะครับ ทีนี้ <coughs> ก่อนอื่นต้องต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่า เออ เราชื่อโมทุกคนน่าจะรู้จักเป็นครูโมนะครับได้ทุนที่ได้ไปประเทศนิวซีแลนด์นะครับ เพราะว่าได้ทุนเป็นนักศึกษาเป็นนิสิตทุน เราจบปริญญาตรีที่มศวการศึกษาบัณฑิต เอกคณิตศาสตร์เนี่ยครับเป็นเป็นครูคณิต เสร็จปุ๊บเราก็สอบทุน ทุนของสสวทนะครับ ชื่อทุนสควค เป็นทุนที่จะผลิตแล้วก็ส่งเสริมครูคณิตศาสตร์ และก็ครูวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะมารองรับกับโรงเรียนที่มีโครงการส่งเสริมความสามารถพิเศษ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ที่เป็นโครงการพสวท เอส เอ็ม ที อี หรือว่าโครงการ อี พี ต่างๆเนี่ยก็ก็ก็เป็นโครงการที่ผลิตครูมาเพื่อตรงนี้นะครับ ทีนี้พอจบโทสองปีปุ๊บ มันก็มีทุนต่อเนื่องที่เรียกว่าทุนซูเปอร์พรีเมียมให้สำหรับ นิสิตที่เป็นทุนสควคนะครับที่สามารถ ทำ thesis แล้วก็จบได้ภายในสองปี แล้วก็มีผลคะแนน ไอ เอล ที่ตามที่เขา require ของแต่ละมหาลัยนะครับ ก็สามารถที่จะยื่นเพื่อที่จะสอบเพื่อที่จะชิงทุนต่อเนื่องเนี่ยครับ Super Premium เพื่อที่จะไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศอีกหนึ่งปีนะครับ เป็นเป็นทุนต่อเนื่องกัน ซึ่งก็เป็นปริญญาโทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจบโทก่อนที่ไทยหนึ่งใบ ที่วิธีการที่เราได้ก็คือว่าหลังจากที่เราจบโทที่ไทยภายในสองปีแล้วเนี่ยเราก็สอบ ไอ เอล แล้วพอสอบ ไอ เอล เสร็จปุ๊บได้คะแนนตามที่เขากำหนดถูกไหมครับ เราก็ยื่นคะแนนไปทีนี้ในปีของเราเนี่ยมันมีมหาลัยอยู่สี่มหาลัย มีวอลลองกองที่ประเทศออสเตรเลีย มีอ่า เอ่อไวกาโตที่นิวซีแลนด์แล้วก็มีเคอร์ตินที่ออสเตรเลีย แล้วก็อีกอันนึงเป็น University of Oshkosh Wisconsin Oshkosh ที่สหรัฐอเมริกา ปรากฏว่าพอแบบยื่นคะแนนไปแล้ว แล้วก็มีการสัมภาษณ์อะไรเงี้ยปรากฏว่า อันนี้คือเราไม่ได้เลือกเองเป็นของทุนคือสสสสสวทเขาเลือกให้ก็คือเราได้ไปที่ประเทศนิวซีแลนด์ เมืองที่เราไปเนี่ยอยู่ทางเกาะเหนือของประเทศนิวซีแลนด์แล้วคร่าวๆก่อนว่านิวซีแลนด์เนี่ยจะมีสองเกาะ คือเกาะเหนือกับเกาะใต้เรียกว่า North Island แล้วก็ South Island นะครับ มันจะแยกออกจากกัน ที่ทาง South Island ก็จะมีเอ่อโอ๊กแลนด์ที่เป็นเมืองท่าที่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราบินไปแล้วก็จะบินไปลงที่เมืองโอ๊กแลนด์นะครับ แล้วก็เมืองที่เราไปอยู่เนี่ยชื่อเมืองฮามิลตันซึ่งก็เอ่อใช้เวลาในการขับรถจาก จากโอ๊กแลนด์มาเนี่ยก็ประมาณสองชั่วโมงนิดๆถึงสามชั่วโมงประมาณนั้น ประมาณนั้นชั่วโมงกว่าๆประมาณนั้นไม่ไม่ค่อยมั่นใจแล้วเพราะก็มันมันก็สองสองสามปีแล้วนะ ทีนี้ก็อยู่ทางเกาะเหนือใช่ไหมครับมหาลัยที่เราไปเรียนชื่อ The University of Waikato นะครับอยู่ที่เมืองฮามิลตัน ก็มหาลัยก็ค่อนข้างที่จะใหญ่โตโอ่อ่าแล้วก็สวยงามทีเนี้ย ตัดมาที่ภาพของการศึกษาก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะเล่าที่เป็นการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์ตามที่คนอยากรู้นะครับเราจะตัดมาที่ภาพการศึกษาเนื่องจากว่าคอร์สที่เราไปเรียนนะครับมันเป็น Master of Education เพราะฉะนั้นใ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 นคอร์สของเราเนี่ยคือเรามีโอกาสที่จะได้ไป observe โรงเรียนต่างๆแล้วก็ได้ไปพบปะพูดคุยกับคุณครูที่นั่นด้วยประมาณนึงแล้วก็นักการศึกษาของที่นั่นนะครับนี่ก็เลยอยากจะมาแชร์มุมมองประสบการณ์ที่เคยไปเห็นมาแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าจะมีมุมมองมากนัก เหตุผลเนื่องจากว่าที่ที่ที่อยากจะทำคลิปวันนี้เหตุผลเนื่องจากว่าเอ่อเมื่อเมื่อไม่นานมาเนี้ยก็มีเพื่อนใน Facebook ที่แชร์เกี่ยวกับเอ่อมีครูเหมือนกันที่เขาไปสัมผัสประสบการณ์กับการที่จะไป observe โรงเรียนที่ประเทศออสเตรเลียถ้าจะไม่ผิดนะครับแล้วก็แบบ รีวิวข้อดีต่างๆมากมายอันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าในมุมของเราที่เราไปประสบมาแล้วก็อยากจะมาแชร์เป็นเป็นเป็นแค่อีกมุมมองหนึ่งเลยครับทีนี้คือเราก็ไม่ได้อยากจะเปรียบเทียบว่าที่นั่นดีกว่าที่ที่เราเป็นอยู่ยังไงเพียงแต่ว่าในบริบทต่างๆแล้วก็คือมันรวมถึงตัวครูแล้วก็ตัวนักเรียนด้วยที่มันก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ว่าทำไมการศึกษาของเรายังยังยังอยู่ในรูปแบบนี้ส่วนการศึกษาของเป็นรูปแบบนั้นน่ะให้มองเป็นรูปแบบดีกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเกิดมันจะเป็นข้อดีและมีใครรู้สึกว่าเออมันสามารถที่จะนำไปปรับปรุงหรือต่อยอดยังไงได้เนี่ยเออเราก็ยินดีมากๆถ้าเกิดมันจะเป็นประโยชน์สำหรับไปจุดประกายอะไรมุมมองบางอย่างให้ ให้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงการศึกษาของเราหรือว่าในคาบของคุณคุณให้ให้ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ กลับมาที่เรื่องของเราที่จะเล่านะครับเเราได้ไปสังเกตโรงเรียน สาม โรงเรียนด้วยกัน หนึ่ง คือ Hillcrest High School แล้วก็มีเอ่อ Rototuna High School แล้วก็มีเอ่อ Saint John Boy High School นะครับเอ่อหลักๆที่เราได้ไป observe เนี่ยครับมันจะเป็นโรงเรียน Hillcrest High School ที่มีการติดต่ออย่างเป็นทางการ ส่วน Saint John High School นะครับมันเป็นพอดีว่าเราเรียนวิชาที่เป็นเอ่อ Mathematics Education แล้วเราจะต้องทำการวิจัยเป็นเป็นเป็นการ จะเรียกว่าวิจัยเลยก็ไม่ใช่มันเป็นเชิง directed study ที่ว่าจะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อมาวิเคราะห์ข้อมูลนะครับจากจากนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องเอ่อความบกพร่องแล้วก็สิ่งที่นักเรียนยัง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 ผิดพลาดอยู่ในการคิดโจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์นะครับก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปซึมซับแล้วก็ไปออกไปไปสังเกตการเรียนการสอนแล้วก็ไปไปไปดูวิธีการเรียนการสอนดูวิธีการทำงานของโรงเรียนแล้วก็ส่วน Rototuna High School อันนี้ครับก็คือเช่นเดียวกันเรามีโอกาสที่จะไปสัมภาษณ์คุณครูที่โรงเรียนที่นั่นแล้วก็ครูเขาก็ใจดีที่จะเออถามเราว่าเอออยากอยากจะไปเดินสังเกตรอบๆโรงเรียนไหมอยากจะไปดูการจัดการเรียนการสอนไหมครับก็เลยมีโอกาสได้เออก็เลยตอบตกลงเพื่อที่เออไหนๆก็ไปแล้วมันก็จะได้เป็นประสบการณ์ดีๆที่ได้ไปเห็นอีกมุมมองนึงไปดูว่าการจัดการศึกษาของประเทศเขาเป็นยังไงนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเล่าเนี่ยครับแต่ละโรงเรียนเนี่ยเราไปแค่เออเวลามันค่อนข้างจำกัดอะ ที่ดูแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมันก็แค่อย่างละหนึ่งวันนะครับ แต่ก็ได้เห็นมุมมองอะไรมากมายซึ่งซึ่งก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังวันนี้หูเกริ่นเกริ่นนำไปเยอะแยะมากเลยนะครับเอ่อเอาจาก ระบบการศึกษาทั่วไปของนิวซีแลนด์ก่อนนะครับเขาจะแบ่งหลักๆออกเป็นสามช่วงก็คือมี primary school intermediate school แล้วก็ high school intermediate school เนี่ยอ่ะ primary school มันก็จะเป็นช่วงเล็กๆครับเออไม่ใช่ kindergarten ไม่ไม่ไม่ใช่มันจะมีอนุบาลถูกไหมครับแล้วก็เอ่อ primary school ก็จะเป็นช่วงประถมอย่างเงี้ยครับแล้วก็ intermediate school เนี่ย intermediate school มันจะคาบเกี่ยวระหว่างป ห้า ป หก แล้วก็เป็นม หนึ่ง ม สอง ช่วงอายุจะอยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็ high school high school เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสอง part อีกในในใน high school นะครับมันก็จะมี junior high school กับ senior high school junior high school ก็จะเป็นประมาณเกรดเกรดเก้าถึงเกรดสิบ สิบเอ็ดประมาณนี้ส่วน senior high school ก็จะเป็นเกรดสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามประมาณนี้นะครับอของ Hillcrest High School นี้เป็น High School นะครับมันก็จะมีแค่เป็นเป็นเป็นของ High School เลยนะครับ ความประทับใจของ Hillcrest High School Hillcrest High School เนี่ยมันเป็น Public School หรือว่าเหมือนถ้าเกิดพูดเป็นภาษาไทยมันก็คือโรงเรียนรัฐบาลนะครับทีนี้ความพิเศษของโรงเรียนรัฐบาลคือเอ่อค่าเทอมมันก็จะไม่ได้แพงมากนักอันนี้คือไม่มั่นใจข้อมูลคือมันมันมันก็นานแล้วนะครับแต่ถ้าจะไม่ผิดคือถ้าเกิดเป็นเด็กในในประเทศเขาเลยนะครับก็จะได้เรียนแบบ น่าจะเรียนฟรีอะไรประมาณนี้ อันนี้คือคือไม่มั่นใจนะครับ ถ้าผิดก็ขอโทษด้วย แต่ว่าค่าใช้จ่ายสำหรับเด็กที่เป็นเด็กในพื้นที่ หรือว่าที่ที่ที่เป็นที่เป็นคนกีวีหรือคนนิวซีแลนด์นะครับ ก็จะไม่ได้ไม่ไม่ได้เสียค่าเล่าเรียนแพงมากนะ อาจจะมีค่าอุปกรณ์หรือว่าค่าอุดหนุนการเรียนอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ในการเรียนนะครับ หลักๆของเขาเนี่ยเขาจะบังคับเรียน ห้า วิชา เขาจะเรียกว่า compulsory subject นะครับ ซึ่งเป็นวิชาหลัก วิชาหลักมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีวิทยาศาสตร์ จะมีวิชาหลักจะมีวิทยาศาสตร์ มีคณิตศาสตร์ มีภาษา แป๊บนึงนะครับ จะมี มีภาษาอังกฤษ มีคณิตศาสตร์ มีวิทยาศาสตร์ มี พละศึกษาถูกไหมครับ ซึ่งมันจะเป็น Health and Physical Education แล้วก็จะมี Social Science หรือว่าวิชาสังคมศึกษา อันนี้จะเป็น ห้า วิชาหลักที่นักเรียนทุกคนจะต้องเรียน แล้วก็จะมีวิชาเสริม ซึ่งวิชาเสริมเนี่ยนักเรียนสามารถเลือกเรียนได้เอง หมายถึงว่านักเรียนสามารถจัดได้ว่าในเทอมนั้นๆเนี่ยเขาอยากเรียนอะไรบ้าง ซึ่งมันก็จะมีหนึ่งคือเรื่องของภาษา ภาษานักเรียนสามารถจะเลือกได้ว่าอยากจะเรียนญี่ปุ่น เยอรมัน ภาษาจีน ภาษาฝรั่งเศสอะไรนะครับ คือเขาสามารถเลือกได้ในหนึ่งเทอมเนี่ยจะต้องเลือกเรียนหนึ่งภาษา แต่มันเป็นวิชาที่เขาสามารถที่จะออกแบบเองได้ว่าอยากจะเรียนอะไร แล้วก็จะมีพวกวิชาเอ่อดีไซน์ ออกแบบศิลปะการแสดง ตัดเย็บอะไรต่างๆ งานช่างอะไรครับ อันนี้เขาก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน ซึ่งรวมๆแล้วก็จะเรียนประมาณเกือบประมาณ สิบถึงสิบสอง วิชาอยู่ต่อหนึ่งเทอมนะครับ แต่ว่าหลักๆคือ ห้า วิชา ส่วนอีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วิชาที่เหลือนะครับ นักเรียนสามารถที่จะเลือกได้ว่าเขาอยากจะลงเรียนวิชาอะไรบ้าง เลือกได้เองในในในแต่ละในแต่ละ strand หรือว่าในในแต่ละสาขานะครับ ที่ประทับใจคือที่ประทับใจนะครับ คือเหมือนสมมติว่าถ้าเกิดนักเรียนเลือกเอ่อเรียนออกแบบการแสดงนะครับ เขาก็มีโรงละครให้เลย ในโรงละครนั้นก็จะมีทั้งที่ออกแบบเอ่อออกแบบฉาก การเขียนบท การแสดง การเต้นเอ่อ temporary dance หรือว่า อะไรต่างๆ ซึ่งก็เป็นเป็นเป็นการแสดงบนเวทีนะครับ หรือว่าถ้าเกิดจะเรียนเกี่ยวกับออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้า ก็จะมีห้องออกแบบ ห้องออกแบบที่สำหรับเออเขียนแบบอย่างนี้แหละครับ แล้วก็มีห้องตัดเย็บ หรือว่างานช่างไม้ งานช่างเหล็กอะไรเงี้ยครับ ส่วนเอ่อของ โรงยิมของเขามันก็เป็นโรงยิมที่กว้างขวางมากๆ เหมาะสำหรับที่จะเล่นกีฬาได้หลายประเภทมากๆนะครับ ซึ่ง ซึ่งพอเปรียบเทียบเออก็ไม่ได้อยากเปรียบเทียบ แต่คือในเมืองไทยอะครับ โรงเรียนของเราที่เป็นโรงเรียนรัฐบาลอ่ะคือมันยังไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายขนาดนั้นเท่าเท่าเท่าที่เราเห็นเรารู้สึกว่าเออถ้าถ้าเกิดสามารถทำให้ได้ไปถึงจุดนั้นอ่ะมันก็น่าจะมันก็น่าจะดีกว่านี้แล้วก็นักเรียนก็น่าจะพัฒนาตัวเองตามศักยภาพที่ตัวเองมีได้ได้ได้เต็มรูปแบบนะครับ เอ่ออันนี้คือของ Hillcrest High School ทีนี้พอเป็นของ Saint John High School Saint John High School มันจะเป็นโรงเรียนเอ่อชายล้วนพอเป็นโรงเรียนชายล้วนมันก็จะมีเอ่อความที่เป็น ความที่เป็นความที่เป็นผู้ชายล้วนมันก็จะมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะกฎระเบียบในเรากฎระเบียบแล้วก็เอ่อลักษณะสิ่งที่เขาอยากจะแบบว่า เหมือน อบรมให้นักเรียนเติบโตมาเป็นสุภาพบุรุษอะไรประมาณนี้ครับมันก็จะมี ก็ค่อนข้างที่จะ strict กว่าของของ Hillcrest High School นิดนึงเท่าเท่าเท่าที่สังเกตมานะครับแต่ที่พิเศษอย่างหนึ่งสิ่งที่เราไปจับเอ่อจับความพิเศษได้จากของเอ่อโรงเรียนเซนต์จอห์นเนี่ยครับคือเนื่องจากว่าเราไปเก็บข้อมูลจากนักเรียนที่เป็นการเก็บให้นักเรียนทำข้อสอบเพื่อที่จะวัดประเมินความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ของนักเรียนปรากฏว่าเราก็ไปค้นพบว่าโรงเรียนเนี่ยอนุญาตให้นักเรียนเนี่ยใช้ ใช้เครื่องคิดเลขในการสำหรับทำโจทย์หรือในการคิดในวิชาคณิตศาสตร์ได้อย่างฟรีเลย แต่เครื่องคิดเลขที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น scientific calculator เลยอารมณ์เหมือนเออเครื่องคิดเลขเขาเรียกว่าอะไรนะของเรามันก็จะเป็น Casio อย่างนี้ถูกไหมที่ที่เป็นเครื่องคิดเลขแบบแบบ full option คือคิดได้หลายรูปแบบอะไรเงี้ยครับเราก็เลยได้แลกเปลี่ยนมุมมองกับคุณครูที่นั่นอะไรเงี้ยว่าเออแบบรู้สึกยังไงกับวิธีการใช้ให้อนุญาตให้นักเรียนใช้เครื่องคิดเลขมาคิดในวิชาคณิตศาสตร์เลยครับก็ได้เครื่องได้ได้มุมมองว่าเหมือนครูเขาบอกว่าคือที่เราสอนนักเรียนเนี่ยคือเราสอนให้เขามีความเข้าใจในการในในการในการ ในการใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์เพื่อที่จะแก้โจทย์ปัญหาหรือเพื่อที่จะคิดแต่ว่าทักษะที่สำคัญในยุคปัจจุบันในยุคนี้ทักษะในการใช้เครื่องคิดเลขก็เป็นทักษะสำคัญอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเมื่อเราไปใช้ในชีวิตจริงเนี่ยคงไม่มีใครมานั่งคำนวณสมการแบบคำนวณมือหรือว่านั่งคูณตัวเลขแบบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นอย่างเงี้ยนั่งนั่งคูณมือในเมื่อเราสามารถที่จะใช้เครื่องคิดเลขได้อย่างถูกต้องเราก็เอาตรงนี้มาใช้ทุ่นเวลาเพียงแต่ว่าในขั้นแรกเราก็ยังจะต้องสอนเทคเทคทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ให้นักเรียนแม่นยำก่อนหลังจากนั้นก็สอนเขาเพิ่มเติมในการที่จะนำไอ้เครื่องคิดเลขเนี่ยมาใช้อำนวยความสะดวกแล้วก็ แบ่งเบาภาระเขาลดเวลาในการที่จะแก้ปัญหาแต่ว่าด้วยหลักการในการใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็ยังคงอยู่อะไรประมาณนี้เราก็รู้สึกว่าเออประประทับใจกับส่วนตรงนี้ ของโรโตตูน่า High School อันนี้เราจะว้าวมากๆเลยเพราะโรงเรียนอ่ะมันเหมือนห้างเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดจะพอหารูปได้จะหารูปมาแปะๆให้บ้างนะครับโรโตตูน่า High School เนี่ยแค่แบบเข้าไปยืนหน้าโรงเรียนก็แบบว้าวแล้วเพราะแบบมันแบบเหมือนเป็นห้างเลยเหมือนเราเข้ามันมันเราเดินเข้าห้างอะไม่ได้เหมือนไปโรงเรียน อันนี้มันจะเป็นเอ่อ private school ก็คือเป็นโรงเรียนเอกชน เพราะฉะนั้นค่าเทอมจะแพงหน่อย แล้วก็โรงเรียนสามารถที่จะจัดรูปแบบหลักสูตรได้เองประมาณหนึ่ง โรงเรียนเนี่ยเออเขาจะใช้วิธีการเหมือนวิธีการเรียนเหมือนแบบมันเป็นห้องเป็นห้องกว้างๆนะครับที่แบบที่แบบนักเรียนก็อยู่กันกระจัดกระจายแทบจะทุกชั้นเลยอย่างเงี้ยจะอยู่เป็นมุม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 อะไรประมาณนี้แล้วก็ นักเรียนสามารถเลือกได้ว่าอยากจะเรียนเรื่องอะไร เขาจะใช้เป็นเหมือนเป็น project based learning คือนักเรียนสามารถดีไซน์ได้ว่าเทอมนี้เนี่ยเขาอยากจะเขาสนใจเรื่องอะไร หลังจากนั้นเหมือนเขาเสนอมาว่าเขาอยากจะเรียนเรื่องนี้ คุณครูแต่ละวิชาเนี่ยก็จะมา brainstorm กัน รวบรวมไอเดียว่าจากเรื่องเรื่องนี้ที่นักเรียนสนใจเนี่ยเราจะสามารถสอนความรู้อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้บ้าง ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออมันมันเจ๋งดีอะไรเงี้ย รวมถึงเขามี contact สมมติว่าเออ สมมติว่าจะทำเรื่องนี้สมมติว่าจะต้องใช้วิศวกรหรือว่าสมมติว่าถ้าใช้ทำอาหารเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าพ่อครัวมืออาชีพแม่ครัวมืออาชีพเนี่ยมาให้คำแนะนำในกับกับการเรียนอันนั้นเลย เราก็รู้สึกว่าเออมันมันเขาได้เรียนสิ่งสิ่งนั้นที่เขาสนใจอ่ะอย่างลงลึกจากผู้ที่เป็น professional ทางด้านนั้นจริงๆเลยก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าถ้าเราสามารถที่จะเอามาปรับปรุงหรือว่าต่อยอดแบบเพิ่มเติมอะไรได้บ้าง พัฒนากับสิ่งที่สิ่งที่พวกเรามีอยู่ตอนนี้มันก็น่าจะมันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบ ปรับปรุงการศึกษาเปลี่ยนแปลงการศึกษาไปในทิศทางที่ของประเทศที่ที่ที่มันดีขึ้นนะครับ ทีนี้ overview ของ overview ของโรงเรียนเฮ้ยผ่านไปสองปีแล้วไม่รู้ว่าเราจำได้ทั้งหมดไหมนะครับเอ่อพอเข้าไปเลยเนี่ย เราจะพูดถึงตอนที่ไป Hillcrest High School นะครับ เรามีการนัดกับคุณครูเนี่ยคือเข้าไป observe ทั้งวัน ก็มีการนัดกับคุณครูว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปสังเกตการสอนนะอะไรเงี้ย ให้เราไปกี่โมงไปทำอะไรบ้างเงี้ยเขาก็นัดเราไป แปดโมง แปดโมง พอไปถึงโรงเรียนปุ๊บ ช่วงแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมง ถ้าจะไม่ผิดนะอ่าคือเวลามันก็ไม่ชัวร์นะ ช่วงแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงหรือแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า school briefing ก็คือคุณครูทั้งโรงเรียนเลยนะ จะมารวมกันที่ห้องประชุมห้องหนึ่ง จะรวมมาที่ห้องประชุมห้องหนึ่ง แล้วเขาก็จะมี morning tea และ morning coffee ก็คือ ก็คือแบบมานั่งกินเออแซนด์วิช มานั่งกินกาแฟกัน แล้วก็ครูก็จะนั่งกันตามโต๊ะอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีการคุยแชร์กันว่า มันมันเป็นการประชุมย่อยๆตอนเช้าเนี้ยว่าเออเมื่อวานหรือว่าคืนก่อนหน้านี้มันมีข่าวอะไรบ้างหรือว่านักเรียนเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างภายในโรงเรียนของเราแล้วเรามีอะไรที่จะแชร์บ้างมีเหตุการณ์ข่าวสารบ้านเมืองหรือว่าข่าวสารทุนการศึกษาอะไรเงี้ยที่เราจะไปแชร์ให้กับนักเรียนแต่ละห้องบ้างก็จะมาคุยเนื้อหากันตรงนี้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแบบ แลกแลกเปลี่ยนความรู้กันในตอนเช้านั้นของคุณครูทุกคนนะครับรวมถึงบอกกิจกรรมคร่าวๆว่าแบบเหมือนวันนี้เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรบ้างซึ่งวันนั้นที่เราไปเนี่ยตอนที่ตอนกลางวันมันมีกิจกรรมที่รุ่นพี่จัดกิจกรรมเอ่อเกี่ยวกับรูปภาพแล้วก็ให้ให้แบบรุ่นน้องเข้ามาสู่มาเข้าซุ้มแล้วก็มาทายว่ารูปนี้มาจากประเทศอะไรอะไรประมาณนี้ครับเขาก็จะมีการแชร์ว่าเออเดี๋ยวจะมีนักเรียนจากชุมนุมนั้นชุมนุมนี้มาจัดกิจกรรมตรงนี้ตรงนี้คุณสามารถโปรโมทให้เรียนห้องคุณเนี่ยมาเข้าร่วมกิจกรรมได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ พอพอพอหลังจาก school briefing เรียบร้อยที่คุณครูทุกคนมามาคุยกันแล้วประมาณตรงนั้นประมาณใช้เวลาน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บทุกคนก็จะแยกย้ายกันไปตามห้องประจำชั้นของตัวเองเพื่อทำการโฮมรูมก็คือไปคุยถึงสิ่งที่คุณครูคุยกันมาเนี่ยครับจากตอนเช้านั้นไปไปคุยคร่าวๆให้นักเรียนแต่ละห้องในห้องของตัวเองฟังว่าวันนี้เราจะมีอะไรบ้างมีข่าวสารอะไรบ้างอะไรแลกเปลี่ยนกับนักเรียนเล็กน้อยก่อนที่จะเข้าสู่ชั้นเรียนก็อาจจะมีการอบรมอะไรเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะครับ ก่อนที่เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้เลยซึ่งรู้สึกว่าเออสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ประทับใจเหมือนแบบเราได้ใช้เวลาช่วงเช้าตอนนั้นน่ะในการแบบปลุกตัวเองแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครูได้ได้ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันเป็นการเอาเวลาตรงนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ส่วนพอเข้าสู่ระบบการเรียนเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยพอมันนานมาแล้วนะมีคาบเรียนประมาณ ห้าถึงหก คาบมีประมาณ ห้าถึงหก คาบแล้วก็จะเลิกเรียนประมาณบ่ายสองเหมือนตอนเช้าประมาณ สองถึงสาม คาบแล้วก็พักเที่ยงแล้วก็ตอนบ่ายประมาณ สองถึงสาม คาบก่อนที่จะแยกย้ายกลับบ้านก็ประมาณนี้เลยคือคือหนึ่งวันเนี่ยเขาเขามันมันไม่ได้กระจุกแบบแปดถึงสิบคาบแบบของเราอะไรเงี้ยแล้วก็นักเรียนจะเลิกเรียนแค่ประมาณบ่ายสองบ่ายสองครึ่งเขาก็สามารถที่จะแบบไปเล่นกีฬาไปทำนู่นทำนี่ต่อต่อได้แล้วประมาณนี้ครับ เอ่อ มีอะไรอีกที่เดี๋ยวกำลังนึกอยู่ ส่วนรูปแบบการเรียนการสอนของเขาก็จะเป็น คือเขาก็จะมีเทคโนโลยีเข้ามาใช้เป็นส่วนร่วมในการเรียนการสอนที่ที่ค่อนข้างที่จะแบบ full option เลยอะไรเงี้ยเหมือนเราไปดู observe คาบคณิตถูกไหมก็จะมีเครื่องคิดเลขแล้วนักเรียนทุกคนก็จะมีแล็ปท็อปของตัวเองที่โรงเรียนเนี่ยมอบให้โดยที่เอ่อพอถึงคาบอย่างเงี้ยคุณครูก็จะเข็นรถมันก็จะมีรถเข็นที่มีไอ แล็ปท็อปเนี่ยเขาก็จะแจกนักเรียนแต่ละคนเหมือนพอเรียนเรื่องสมการนักเรียนก็จะเขาเริ่มสอนจากการให้ให้ดูกราฟให้นักเรียนเขียนกราฟในในในแล็ปท็อปก่อนเนี้ยก่อนที่จะเชื่อมโยงเข้าสู่การเรียนรู้ซึ่งรู้สึกว่าเออมันก็เป็นอะไรที่ใช้เครื่องมือเทคโนโลยีได้ได้ได้แบบเห็นภาพชัดเจนแล้วก็เป็นการกระตุ้นความสนใจของนักเรียนก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่ชั้นเรียนซึ่งรู้สึกว่าเออสิ่งนี้ก็ก็ทับใจอีกอย่างหนึ่งนะครับมี อ่าเรื่องของ เอ่อนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษซึ่งอันเนี้ยเออที่ที่ของเรามันมันมันไม่ได้มีเยอะโรงเรียนมากนักหมายถึงว่ามันจะมีนักเรียนประเภทที่เป็นออทิสติกหรือนักเรียนที่มีความพิการซ้ำซ้อนหรือนักเรียนที่มีความต้องการเพิ่มเติม special need อย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีห้องอีกห้องนึงเลยสำหรับนักเรียนพวกนี้แล้วเขาก็จะส่งเสริมนักเรียนพวกนี้ในรูปแบบที่จะสามารถดึงศักยภาพของนักเรียนแต่ละคนออกมาให้ได้เยอะที่สุดอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเรารู้สึกว่าเออสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญแล้วก็ให้คุณค่ากับนักเรียนทุกคนแล้วก็พยายามดึงคุณค่าของแต่ละคนนี้ให้เขารู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของขององค์กรเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนที่เขาก็สามารถที่จะทำประโยชน์หรือว่าสร้างสรรค์ผลงานให้กับให้ให้กับสังคมให้กับโรงเรียนได้ก็เลยเป็นสิ่งที่อีกสิ่งที่ประทับใจ อันนี้เป็นการเล่าคร่าวๆซึ่งอยู่ก็อยากจะอัดขึ้นมาเลยว่างแล้วก็อยากจะอัดขึ้นมาไม่รู้ว่าพอจะฟังรู้เรื่องไหมนะครับถ้านี่เป็น episode หนึ่งแล้วกันถ้าเกิดพอจะฟังรู้เรื่องก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากที่จะรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราส่วนเราเองเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรที่ตกหล่นหรือว่ามีอะไรที่อยากจะแชร์เพิ่มเติมเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาแชร์เพราะว่าก็จากจากที่โพสต์ไปใน ไอ จี Story ก็มีหลายคนที่ก็อยากจะฟังใน part ของการศึกษาของเราที่เป็นการไปเรียนปริญญาโทที่นั่นหรือว่าเอ่อสภาพแวดล้อมในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวจะมาแชร์ในคลิปต่อๆไปถ้าเกิดเราว่างนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊าย